สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้จะมาอัปเดตดอก อาลีอุม มูลี่นะคะ นี่ค่ะของเขายังไม่ออกดอกนะคะ ลักษณะใบก็จะ เหมือนกันอยู่นะคะ นี่ค่ะต้นเขาเขียวงาม งามดีมากเลยค่ะดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคะน้าค่ะต้นคะน้าเรา <laughs> แอบปลูกไว้คะน้าทนหนาวนะคะ นี่ปลูกไว้ข้างนอก ต้นโตแล้วยังไม่ได้แยก กระถางเราดูนะคะ มีแต่กระถางที่แบบ รีไซเคิลทั้งนั้นเลยค่ะ กระถางพลาสติก นะคะ และนี่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ นี่คือ radish นะคะ หัวไชเท้าค่ะ หัวไชเท้า radish ไว้นะคะ อันนี้เราก็จะใช้ถุงข้าวสารนะคะ ใช้ถุงข้าวสารปลูก ที่เราซื้อข้าวสารมา อันนี้จะเป็นถุงละโลนะคะ โอเค นี่พิมโรสเราย้ายมาปลูกใหม่นะคะ ทำกระถางกล่องนมค่ะ เดี๋ยวเราจะ สอนวิธีทำนะคะ กระถางกล่องนมอันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้อีกหนึ่งตัวค่ะ นี่ค่ะ มาอัปเดต อันนี้น่าจะเป็นต้นดอกไอริสนะคะ ไอริส น่าจะใช่นะคะ มีทั้งหมด 25 หัวค่ะ อันนี้ ดูนะคะ 1 กระถาง 2 กระถาง 3 กระถาง 4 กระถางค่ะ ไอริส อันนี้ น่าจะใช่นะคะ น่าจะเป็นไอริส โอเคค่ะ นะคะเขาก็ขึ้น ยาวแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าดอกจะออกหรือยัง ต้นก็ เขาบอกว่าต้นสูงประมาณ 50 ถึง 60 เซนนะคะ นี่ค่ะ ดอกไอริสสีม่วง ค่ะ มาดูอีกตัวหนึ่ง มาดูตัวนี้กันค่ะ ตัวนี้จะเป็นสปาราซิส ทิโคโลนะคะ ดูนะคะ เขามี 40 หัวค่ะ มี 40 หัว มีเยอะมากเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าเรา น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ถ้าไม่ใช่ยังไงเราจะอัปเดตอีกรอบนึงนะคะ ถ้าเขามีดอกแล้ว ดูนะคะ ขึ้นดีมากเลยค่ะ ตรงนี้ ก็จะมาดูอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็น อากาพันเฮาส์นะคะ นี่ค่ะ ต้นเขา ดูนะคะ ลักษณะต้นเขา แต่ว่าก็ยังไม่มีดอกเหมือนกันนะคะ มาอัปเดตการเจริญเติบโตให้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นของต้นไหนเอ่ย น่าจะเป็นต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ มาอัปเดต มีสองหัว มันชื่ออะไรเอ่ย ฮอตทา อุนดู ลาทา น่าจะใช่นะคะ <laughs> ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เราไม่ถนัดภาษาอังกฤษค่ะ ถนัดเยอรมันนิดหน่อย แต่ก็ไม่ถือว่าเก่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะคะสองต้นนี้ ปลูกพร้อมกันแต่ก็ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ ไป ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย